พี่รักแป๊บนึงนะคะพี่รักถอยหลังไป
ที่รักถอยหลังมาหน่อย
มันขวางทางเดินนะลูกถอยไปข้างนี้หน่อยถอยไปข้างนี้หน่อยเดี๋ยวเขาว่าเอา
พี่นาสวัสดีค่ะ
เด็กๆแล้วก็อย่าเสียงดังมากนะลูกเขาสัมภาษณ์อยู่ให้น้องพูดคนเดียวพอ
เด็กๆอย่าเสียงดังนะ
ได้ค่ะป๊าป๊า
ห้ามดื้อนะเด็กๆได้ดู trailer หรือยัง ถ้าใครยังไม่ดูเอาโทรศัพท์ลงเลย ไม่ให้ถ่ายถ้าใครยังไม่ได้ดู ดูหรือยังดู trailer หรือยัง เก่งมาก
ทำไมวันนี้มาดุจัง
อะไรนะ
ทำไมวันนี้มาดุจังเลย
เป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับเป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้ว
จริงหรอ
ใช่ คือถ้าใครไม่ได้ดู
โดนแซวแล้ว
5 4 3 2ถ้าใครยังไม่ได้ดู trailer เนี่ยก็คือต้องเอาโทรศัพท์ลงแล้วเนี่ย ดู trailer หรือยังคนเนี้ยคนนี้ดู trailer สนุกไหม trailer ได้เข้าไปในบ้านผีสิงหรือยัง
พาไปหน่อย
ข้างในมีพี่นาคตั้งแต่ภาคหนึ่ง
พาไปหน่อยได้ไหม
คือภาคหนึ่งใครเล่นเป็นพี่นาค พี่ชินอยู่ในนั้น ภาคสองใคร พี่อยู่ในนั้นภาคสามพี่ชินอยู่ในนั้นภาคสี่ เยลโล่ก็อยู่
ยังไม่อยู่เชียงรายนะ
รู้ไหมว่าเยลโล่ไปเชียงราย
คิดถึงไหม
เฮ้ยตอนแรกผมนึกว่าไปเชียงใหม่ เยลโล่กลับวันไหนรู้ไหมเนี่ย วันไหน อ๋อพูดไม่ได้เหรอโอเคขอโทษ ใครได้หน้ากากพี่นาบ้าง
ยังไม่ได้เลย
เอาไหม
เอา
เปล่าถาม ผมก็ไม่มีเหมือนกัน ใครอยากได้เสื้อพี่นาคไหม โอเค อย่าลืมนะครับอุดหนุนป๊อปคอร์นเมเจอร์กันเยอะๆนะครับ ไส้กรอกเมเจอร์อร่อย
อะไรอร่อย
ทูบอ๋อ29นะครับใครว่างนะครับไปเจอที่ทูบได้นะครับรับรองว่าเปรียวแน่นอน
มาไปจริงปะเนี่ย
ไม่ไปครับ29เนี่ยปอ29เนี่ยมี guest พิเศษด้วยใช่ไหม29มี guest พิเศษด้วยใช่ไหม ไม่มี ยังไม่ firm แต่ เกือบแล้วเกือบจะมีแล้ว
เปลี่ยนสร้อยเหรอ ต้าเปลี่ยนสร้อยเหรอ
อันนี้เหรอ มันอีกอันมันใหญ่ไปอ่ะแล้วมันดูเวอร์ไปหน่อยก็เลยเอา คือซื้ออันนี้มาเพื่อแบบอย่างเงี้ยแหละ เวลาอะไรที่มันใหญ่เอ้ย เวลาที่แบบชิลๆอะไรเงี้ยก็จะได้ใส่นี้แทน แต่อันไหนที่แบบมันโชว์หรืออะไรเงี้ยก็ใส่สร้อยทารา
ไปส่งนรกนะ
เฮ้ยตัวสูงขึ้นเลย
เปลี่ยนสร้อยได้อย่าเปลี่ยนใจ
เด็กๆห้ามทำตามนะ ไม่ดีนะไม่ดีไม่ดี
ได้ค่ะคุณพี่
เก่งมากลูก
ต้าอยากเห็นต้าอยากเห็นท่า shake hand กับคุณแม่ที่ลงติ๊ก IG ได้ไหมขอแบบสดๆนะคะ
Let's go mate.
อุ๊ย อุ๊ย น่ารักคุณแม่ฝึกนานไหมคะ
ฝึกประมาณ25วิเอง
โอ้โหเก่งมาก อุ้ยดูมองพี่เอมดิ
น่าจะไม่ได้สั่ง เรียกพี่เอ็มหน่อยเรียกพี่เอ็มพี่เอ็ม
พี่เอมสัมภาษณ์อยู่หรือเปล่าคะ
อยู่เหรอ
ไม่เห็นค่ะคุณแม่ ไม่เห็นความดื้อ
น่าจะโดน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย นนดูอ่ะ ดูทำปากกัน โอ้ย โอ้ย เขาไม่มีใจอะเนาะ
แท่งละ239 บาท
ขายเรียบ
ถ้ายาก
เลิกกันแล้วไม่ใช่หรอ
สืบเลยว่าเธอเลิกกับเราแล้ว
เมื่อกี้ผมได้เปิดเผยความในใจแล้วไงว่า
ว่า
เลิกแล้ว
ถ้าไม่ใช่ความน่ารักเธอชอบเราอะไร แก
เพราะว่าสวยเพราะสวย สวยงามราศี
พิจิก มุมไหนอะนี่หรอ
อยากได้อะพี่เอ็ม พี่เอ็มขอ
ลดได้ไหมอ่ะลดได้ไหม
ฟังเฉพาะแฟนคลับทารา
ได้เลย
จากปกติแท่งละ239 บาทวันนี้ถ้าซื้อนะเฉพาะกลุ่มนี้นะ
อ่าฮะ
เหลือ239 บาทเลย ลดเกิน ลดเกินอีน่าตะโกนมาอะไรนะอีแก่อะไรไม่รู้
อย่าลืมไปอุดหนุน
อย่าลืมไปอุดหนุนด้วย
ใช้จริง
ใช้จริง
สั่งซื้อทางไหนคะ
สั่งซื้อทาง
โอเค
ดาราสุดๆเข้าไปใน TikTok TikTok TikTok
นี่วันนี้ผมใช้สีอะไร
วันนี้พี่ต้าใช้สีบีบีชีนะคะ
บีบีชี
บีบีชี
ตะกร้าที่เท่าไหร่
ฮะ
ตะกร้าที่เท่าไหร่
49 ไม่มีเราตะกร้าเลยมั่วตะกร้าคือใครวะ
49
สั่งซื้อ
ถุงพลาสติก ไม่ต้องจิ้มตะกร้า
มีหน้าร้านไหม
มี ชามิจิ
พี่เอมรีวิวน้องต้าเลย
อะไรนะคะ
รีวิวน้องต้าระหว่างถ่ายทำ
รีวิวน้องต้านะคะ เหมือนเดิมทุกภาคเลย เป็นทาราของใครไม่รู้ แต่อยู่กับเราเป็นสามีค่ะ เดี๋ยวหุยจะอ้วก เดี๋ยวหุย ลูกชายเอาไปจิ้นที่อื่น
น้องเพิ่งขวบ9 เดือนเองนะเอม
ฮะ มาหมี
จะเรียกมัมมี่สิลูก
มาหมีใคร
มัมมี่สิ
Love you มัมมี่ เหมือนมะหม่ามั้งเลยนะ ฝากน้องต้าด้วยไปนะอ้อมอกอ้อมใจนะคะ น้องทำอะไรผิดไปหรือทำอะไรไม่ดี ก็ถือว่าตั้งใจแล้วไม่ได้ขอโทษ อ๋อเดี๋ยวโดน ฝากน้องต้าด้วยน้องต้านะคะฝากด้วยนะคะฝากคุณหนุนน้องต้าด้วยแท่งละ200
เดี๋ยวผมจะเป็นพรีเซนเตอร์แล้วเนี่ย
ฝากด้วยนะฝากน้องด้วยนะรักน้องนานๆนะคะ
ฝากรักพี่เอ็มด้วยนะครับ
แล้วเธอจะไม่รักเขาเหรอเธอฝากคนอื่น
ใช่
จบเลิก
โอเคทุกคนนะครับ239 บาทนะครับ
ขายของเก่ง
ฟ้ารักพ่อพ่อรักฟ้าลูก ฟ้าอยากได้อะไร อยากได้รถเหรอ โอเค มีใครอยากได้เฮลิคอปเตอร์ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้รอรับหน้าบ้าน เฮ้อ พวงมาลัย ใครดูพี่นั่งตั้งแต่ภาคหนึ่งบ้างเนี่ย เดี๋ยวพอดีว่า แรปเปอร์ที่ดังที่สุดในประเทศต้องไปสัมภาษณ์
อยากชวนหมันมา ชวนหมันพี่ดาวในเชิญเขาของ ก็ได้
ลงเบียดนะลงเบียดนะระวัง
ต้า24ไปให้ได้นะเหมาลง
24
เดือนหน้า
เดือนหน้า
ใช่ ต้าไปให้ได้นะ
อ๋อดูหนังรวม ไป
เฉลยเร็วเกิน
อ๋อต้องอันนี้ยังไม่ confirm ครับ เดี๋ยวไม่ใช่แค่เหมาลงเดี๋ยว
ซื้อลงหนัง
จะเหมาประเทศให้เลยเนี่ย
รวยจังอ่ะ
เดี๋ยวแรปเปอร์เบอร์หนึ่งต้องไปสัมภาษณ์แป๊บนึง
ได้เลยได้เลย
เด็กๆรออยู่นี่นะ
เอาแบบ
อย่าดื้อ
จากแม่กลายเป็นเด็ก
หลอกหลอกกันได้อย่าง ครั้งนี้เดินตามหลังมา
ปกติแขนสั้นจะได้จับเลย ก็ไม่ถึงแขนสั้น ใจอ่ะดีนะที่มาจากตอนแรกแบบคิดนานมาก3 วันได้ประมาณ
เยลโล่อยู่เชียงรายดิ ดึงอยู่นะ แต่ที่มันมีเรื่องดราม่าอะไรนิดหน่อยอ่ะ เยลโล่ เยลโล่ไปทุกคนรู้ไหมเนี่ยว่าเยลโล่ไปไหน รู้ ใคร เยลโล่บอกหรือเปล่า อ๋อบอกใช่ไหมโอเค เยลโล่ไปเที่ยว ทุกคนเอ้ยผมได้บอกอะไรหรือเปล่าเนี่ย เมื่อกี้ผมเยลโล่ไปทำอะไร
หลุดไปแล้ว
ไปถ่ายซี
ถ่ายซีรีส์
เขาบอก
อะไรนะ
เขาบอกเอง
ไม่ใช่ไปเที่ยว ไปเที่ยวเยลโล่เยลโล่ไปเที่ยว ไปไม่ก็เห็น
อย่าดึงบ่อยไม่ไหวแล้ว
เห็นในทวิตไปแหละที่มีพี่เอ๋ยมีแม่อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
คือไปเป็นครอบครัว
แม่เขาไปส่ง
เพราะว่า เยลโล่ไม่ค่อยได้เจอแม่ด้วยก็เลยนัดกันไปเที่ยวเลย
ไปคนเดียว เขาไปคนเดียว
ไปคนเดียวจ้า
เยลโล่ไปกับใคร
ไปคนเดียว
ไปกับเยลโล่อีกคนนึง
กับแม่กับพี่เอ๋ย
ไปส่งเฉย
ไม่ใช่พี่เอ๋ยไม่ได้พี่เอ๋ยไปส่งไง แต่คือเยลโล่แค่อยากใช้เวลากับแม่
เรียบเรียงไม่ถูกเลย
โอเคมีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นนิดหน่อย
อ่าฮะ โหจริงเหรอ
เศร้ามากเลย
คือแรปเปอร์คิวทองเหลือเวลาแค่5 นาที
เฮ้ย
เพราะเดี๋ยวต้องไปบ้านผีสิงแล้ว
ไปด้วยได้เปล่า
ได้เข้ากันไปหรือยังเนี่ย
ยัง
ทำไมไม่เข้าอ่ะ
กลัวต่อแถว
ภาคหนึ่งใครเป็นผีพี่นาค
พี่เชน
พี่ชินอยู่ อันนี้ร้านอะไร
ชาอะไร
ทาน้
เลี้ยงมะ
ให้เลือกอันอุ้ยไม่เอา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 ให้เลือกให้เลือก with me
อ่าฮะ
live with me หรือว่า live with me
อือฮึ
live with me ของใคร
ำเข้ม
ราคา
200
239
สั่งซื้อทางไหน
TikTok
ตอกตอก
ค่ะ
ถ้าจะไปบอกต่อก็ ถ้าเขาถามว่าซื้อทางไหนก็บอก
ตะกร้าที่
อ่ะสั่งซื้อทางไหน
ทางนี้
วิมีครับเป็นลิปสติกนะครับ ผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ดี เด็กใช้ดีผู้ใหญ่ใช้ได้ อุ้ยเออลืมลืมลืม
26
yes sir 26 26ตอน6โมงนะครับ ผมปล่อยเพลงใหม่ในช่องนะครับ ช่องทาวานะครับ ช่องกับไซยาไนด์นะครับ ก็เอ้ยอ๋อโอเคทุกคนรู้อยู่แล้วตกใจหมด <laughs> ลืมตัวลืมตัว โอเคครับก็ ฝากพี่นีมด้วยนะครับ
ครับรับพี่นิมค่ะ
แล้วก็ฝากพี่นาค ฝากพี่นาค
ต้า ต้า
หิวเด้อ
บอกรับมัมมี่หน่อย
ฝากพี่นาค แล้วก็ฝากน็อตแล้วก็ ทุกคนทุกคนรีบซื้อที่ไหนรีบซื้อที่ไหน
ที่นี่
พี่เอ็มต้องเคลียร์ละ
ขณะที่เราอ่ะ ให้น้องเราอ่ะ ที่แบบมีแฟนคลับเหนียวแน่นช่วยขายลิปมึงรู้ไหมขายลิปของมันนะ
อ่าอ่าอ่า
พูด
ทุกคนทุกคนลิปสติกวินมีสั่งซื้อที่ไหน
ที่นี่
ที่ช่องทางนี้ ตะกร้าที่49
ที่ไหนนะที่ไหนนะ
ที่นี่
ราคา
239
รู้ราคาก็ไม่มีใครขาย
สุดยอดเก่งมากปรบมือให้ตัวเองครับทุกคน
เย้
โอเค
ตาบอกแล้วมามีหน่อย
ฝาก
เราอยู่มามี เราอยู่มามี
ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกนานแล้วอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เราได้เปลี่ยนเรื่อง
ใครเคยดูพี่นาคสี่บ้าง
โอ้ยหน่อยมามีก็มีหัวใจนะ
Love you baby love you ครับลูกสาวทุกคน
มามีอยู่นี่
มามี
มามีก็รักหนูนะนี่ลูกค้าลูกขา ลูก
ลูกจอม
ลูกค้า
ได้ไหม เอาไป slow นะเอาไป slow เหมือนเดิมนะ
ไม่เอา ไป slow แล้วเสียงมันแตก
ถ้าผมพูดจะดูพี่นาคสี่ไหม
ดู
ปั่นเพลงให้ด้วย
ถ้าผมพูด
เร็ว
จะดูโฟคิงไหม
ดู พี่นาคสี่ด้วยเดี๋ยวกลับไปดูตั้งแต่ตอนที่หนึ่ง
ถ้าดูเนี่ยเอ้ยถ้าพูดเนี่ย
เออ
จะซื้อลิปสติกพี่เอไหม
ทำไมข้อแม้เยอะมากกับหมามีเนี่ย บอกยากขนาดนั้นเลยเหรอลูก
โอเคโอเค พร้อมหรือยัง
พร้อม ช้าช้าชัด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  โอ้ย ต้าปวดแขนแล้วอ่ะ ไม่ไหวแล้ว
Love you
Love you
มาวิ มันไม่ค่อยชินอ่ะ Love you เด็กๆ love you ลูกสาวทุกคนอันนี้ลูกสาวคนโตสุด อันนี้ลูกสาวคนที่56 57
ลูกสาวคนเท่าไหร่
ลูกสาวคนที่
หนีเลยอ่ะ
ลูกสาวคนนี้65อันนี้ลูกสาวคนที่24
อยากเป็นลูกสาวบ้างอะ อยากเป็นลูกสาวบ้างอะป้า
จริงๆพี่เอ็มเนี่ยมันเป็นความลับเลยนะ ใช่ เป็นลูกแบบเพิ่งคลอดเลยอ่ะ รักครับ
รัก
รัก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 ลูกสาวครับ
รัก
รักรักรักเหมือนกันรักเหมือนกันรักเหมือนกัน
งอนแล้ว งอนแล้ว
รักมัมมัมอะไรมัมอะไร
นี่ไงหมา
รักมัมนะครับรักมัม
เอ้ย
แม่หาย
แม่อยู่นี่ครับลูกแม่อยู่นี่ครับลูก อยู่นี่ค่ะ
มัม
มัมหมี่เอาไปเติมเองก็ได้
มัมมัม
ให้เป็นบุญหู
ตั้งใจนะ
นมหมอ
โอเคดีๆนะ ตั้งใจนะ
ใช่ เทรนอันดับหนึ่งน่ะ
Love you พี่สาวครับ พร้อมนะพร้อมนะ5 4 3 2
เตรียมซูม
Love you mommy
มัมมี่ก็รักหนูนะลูก ไปไหนแล้ว
ไปถ่ายตรงนี้ทันบ้าง
มัมมี่ก็รักหนูนะลูก
มันแบบไม่ค่อยชินอ่ะ
ซึ้งเหรอจะร้องไห้
เขินมากเขินมาก
พูดบ่อยๆเดี๋ยวก็ชิน
เป็นเต็มเหรอ
ใช่
เดี๋ยวซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้เอา
โอ้
เอาเลยตอนนี้ค่ะ
เฮ้ย ท่านี้ทุกรอบเลย
ถึงเวลาสมควร
เอ้ย
อย่าร้องไห้แค่รัก
ไม่เป็นไรนะ
29ใคร29ใครมายกมือขึ้น
ไอ ปล่อยผมหรือว่าอะไร
เดี๋ยวดู feel ก่อนอยากครับ อันนี้ลูกสาวคนนี้65
ไม่ใช่ลูกสาว ไอ้นี่ มันเป็นแม่ปลอมนะ ไม่ได้เป็นหมานะลูกพวกแม่ปลอมน่ากลัวมาก พอ20รู้เรื่องบอกเลย
20รู้เรื่องครับ
รู้เรื่องไหมเขาเรียกอายุ20
ไปแล้วใช่ไหมพี่
ต้า
ถึงเวลาสมควรแล้ว
น้องอ่ะถ่ายรูปต้าไม่ชัดเขาไปถอย15 Pro มาเพราะหนูเลยนะ
อุ้ย
จริงเรื่องจริง
ลงทุนมากอ่ะเอาเลขบัญชีมา
เอ้ยเพื่อเธอเลยนะเนี่ย
<laughs> โอเคทุกคนถึงเวลาสมควร ผมคนเดียวเหรอ โอเคทุกคน ถึงเวลาสมควรแล้ว
บ๊ายบายนะ
เดี๋ยวแรปเปอร์เบอร์หนึ่งของโลกต้องไปรับ
ได้เจอแค่นี้ คิดถึงอะดิไม่อยากไป
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ
ต้าไม่ได้ถ่าย story IG นานแล้วนะ ว้าว อุ้ยวันเสาร์ว้าว โอ้โหปากตัว อุ้ย มันนี่ เป็นภาพหน้าจอได้ไหม เมมเต็ม
แล้ว
ซูมชัดๆหน่อยดิ ต้าขอซูมชัดๆหน่อย
<laughs> โอเคทุกคนจริงๆถึงเวลาสมควรแล้ว เลขเหรอ
เลข
53 53 53ทุกคน53ถ้า6ตัวเหรอ
1 2 3 4 5
โอเค7 7 5 8 4 3 6
มัน7 ตัวนะ7 7
53ล้อเล่น
ตาพี่ดีมกอดอก
1 2 yes sir yes sir
อะไร คนที่ดื้อขนาดนี้เป็นของใคร คนที่ดื้อขนาดนี้เป็นของใคร
คนที่หล่อขนาดนี้ เป็นของคุณนะ เจอกันขอบคุณมากขอบคุณมากเจอกัน29นะเจอกัน
ตาฝากกดบัตรด้วย
เจอกัน29ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
แล้วก็26 26ปล่อยเพลง
โอเค ตา15 ปอนด์ไม่ถึงลูก โปรแม็กค่ะพี่โปรแม็กค่ะ โปรแม็กเนาะ โอ้ยกางเกงลูก ไปสั่ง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 